สวัสดีทุกคนพบกับเอิญอีกแล้ว วันนี้เอิญจะพาทุกคนไปทำสวนกับเอิญ วันนี้เอิญจะพาไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อขนตา เนี่ยไม่เคยทำเลย แล้วก็อยากจะลอง แต่ไปต่อขนตาเห็นหลายๆที่เขารีวิวกันก็คือแบบ บางที่เขาก็แบบ close up เห็นหน้าเราใช่ป่ะ แล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ก็เนี่ย เราก็ต้องทำหน้าให้เราดีนิดนึง ผิวหน้าเราต้องดีนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบเราไม่ดูแลตัวเองอะเนาะ นี่ก่อนจะไปก็เดี๋ยวขอแต่งหน้าอะไรก่อนละกัน เดี๋ยวเอิญจะพาไป เปิดประสบการณ์การต่อขนตากับเอิญกัน ก็เดี๋ยวบำรุงหน้ากันก่อน เอิญจะใช้เป็นตัวนี้ Clear Nose Dark Spot Bright Solution Serum ตัวเนี้ยเอิญใช้หมดไปแล้วซองหนึ่งนะ ใช้หมดไปแล้วซองหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าทาแล้วมันผิวหน้ามันดูแบบกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เขาช่วยบำรุงผิวหน้าโทรมด้วยนะ เพราะว่ามีไฮยาลูรอนถึง แปด โมเลกุล มีคอลลาเจน มีวิตซี แล้วก็แซลิลี่ ช่วยบำรุงผิวให้แบบกลับมาสดใส เอ่อเขาช่วยเรื่องรอยดำ จุดด่างดำดูจางลง แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื่นอิ่มน้ำ ตัวเนี้ยไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่มีสารสเตียรอยด์นะ แล้วก็เนื้อเซรั่มของเขาอะจะเป็นสีแบบขุ่นๆ รู้สึกว่าทาไปแล้ว ซึมไว <laughs> ซึมไวมาก มันซึมไวนะ ซึมเลย แล้วก็ไม่เหนียวเนอะนะอืม หาซื้อง่ายด้วย ตัวเนี้ยมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาก็ถูก สี่สิบเก้า บาทเอง เนี่ย แห้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเอิญก็จะทากันแดดต่อ เมื่อก่อนเอิญไม่ค่อยให้ความสำคัญกับกันแดดนะ เพราะว่าขี้เกียจทา มันหลายขั้นตอน ง่ายๆเลย แต่ตอนนี้อายุเพิ่มขึ้นไง มันจะไม่ดูแลเลยก็ไม่ได้ แต่กันแดดตัวเนี้ยเขาช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะ ไม่ได้เป็นแค่กันแดดอย่างเดียว อืม ก็ไม่รู้ว่าแต่งหน้าถูกหรือเปล่า เพราะทุกทีก็ทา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 มีแล้วก็โบกโบกเข้าไปเลย อ่ะกันแดดเสร็จแล้วต่อไปก็ รองพื้น รองพื้นนะจ๊ะ ล้างฝุ่น แล้วก็เป็นตัวนี้เอิญจะไว้ปัดคิ้ว แก้มวันนี้จะใช้สีส้มๆเพราะว่าเอิญเป็นคนผิวแทน แล้วก็เอิญจะไม่ทาลิปสีแต่เอิญจะใช้ลิปมันเปลี่ยนสีได้ เดี๋ยวเอิญไปทำผมก่อนเดี๋ยวเรา เตรียมตัวออกจากบ้านกันได้แล้วจ้า เอาละเอิญก็เสร็จแล้ว นั่นเดี๋ยวเรา ไปกันเลยดีกว่าเนาะ ไปจ้าทุกคน ไปกันนะจ๊ะ ทุกคนเอิญถึงแล้วนะ นี่นะจ๊ะเห็นไหมร้านสีชมพูหวานแหวว เดี๋ยวเราจะไป ต่อขนตากันเลยจ้ะ เสร็จแล้วทุกคนดูสิดูตาฉัน โอ้ยชอบอ่ะเป็นประสบการณ์แปลกใหม่สำหรับเอิญมากการต่อขนตาครั้งแรก สวยกันไหม สวยอ่ะ สำหรับครั้งเนี้ยเอิญประทับใจมากแล้วพ่อแล้วก็แล้วพ่อแล้วก็พี่เขามือเบามากเลยนะ เอิญก็ฝากคลิปนี้ของเอิญไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย